อื่นขึ้นแล้วครับเสียงอื่นขึ้นแล้วตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่หน้าเกตสตาร์ท
เอาละ เขาบอกว่าดู open รถคนโตมาเยอะเรามาดู open รถเด็กไม่เกิน9 ปีกันบ้าง ไปกันแล้ว open คนโตมาเยอะ และเด็กที่เมื่อเช้าโดดแล้วทีนี้หัวเต็มคันเร่งเลยล่ะลายไซเคิลด้วยตะมัน
เอาหลายไตเติ้ลเดี๋ยวมันล็อกคันเร่งกันเลยแหละ
อีชุดเหลืองๆใจเหี่ยวมันมาอย่างวะเมื่อเช้าน้ำ
มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
มายัง อีชุดเหลืองๆมายังเอาละวะขอฉายหน่อยเว้ยเฮ้ยเมื่อเช้าน้ำลายหายน้ำตาอาบแท็กชลบุรีขึ้นไปก่อน15ครับโอ้โหแรงเหลือเกิน
มาแล้วมาหน่อยแล้วมาที่สอง โอ้โห
ชาญเดชจิตจริงขึ้นไปแล้วพร้อมด้วยโหช็อตด้วยเราก็ต้องไปลุ้นว่าใช้ผลิตภัณฑ์แอลพายสตาร์หรือไม่
โอ้โหเสียงนี่เสียงกวาดไปเลยล็อกคันเร่งเลยนะครับ
โอ้โหใส่กันไม่มียั้งเลยตะมันเอ
โอ้โห
้ยไปดู open รถเด็กนี่ 50 ซีซีไม่จำกัดการ
15 15
modify ใส่เต็มไปเลยที่2ภาคินครับที่3พันโท ที่4เอสเค ที่5มอสซ่าระเบียพัฒน์สิริชัยที่6พี่เพลงธินกรที่7โมแซนที่8โทโมที่9ปิ๊กไบเอาที่10เครื่องไม่ค่อยคล่องแต่ละเว้ย
ไปของมันจะคือจารุวิทย์โพเทียม
น้องโม
เห็น
แรงที่ผู้ชมอยู่กันไม่ติดเลยทีเดียวเชียวมันไม่แพ้ open คนโตเลยนะเนี่ยโอ้โหดูใส่ครับเถอะไม่มีรถลาวาดอกอายุอานามก็ไม่เกิน9 ปีหรอกยังไม่มีแฟนเลยยังโสดทุกคน
ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ยังไม่เป็นอะไรเลย
ยังไม่เป็นเลยชักเป้าก็ยังไม่เป็นด้วยโอ้ยพูดจาไม่พอตะมันแกอย่าไปพูดอย่างนี้ไม่ได้
เล่นว่าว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 ที่กันเล่นลมอ่ะ
เล่นว่าวเล่นว่าว ได้ ใช่ใช่โอ้โห
เพราะหน้านี้ก็เล่นว่าวกันอยู่
เป็นยังไงที่หนึ่งมาจากชลบุรีนี่แรงจริงๆครับที่สองระยอง ที่สามจันทบุรีเอาแล้วสามจังหวัดสามอันดับเลยทีเดียวเชียวพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้ปากินกูมึงเอ้ยปากิน มันยกไรยกไม่ลึกนะยอมยกเดี๋ยวเสร็จแน่
ยกเดี๋ยวเสร็จแน่เด็กแต่ละคนนี่เขาบอกว่าแข่งขันกันแบบใสๆนี่ไม่มีเรื่องเลย จะโดนแล้วของไตเหี่ยวจะโดนไอ้ชวานตะมันแล้วของไตเหี่ยวจะโดนแล้วไอ้ชวานมาแล้ว
ใช่ไหม
ใช่อย่าตี 156เนี่ย
โอ้โห มันเร็วด้วยนะ
ไอ้ชวานมันมาแล้วมันมาแรงเหลือเกินด้วยนะ
ละจะแซงยากหน่อยละเพราะว่าดีของผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแม่ลงเจอจากทีมงานจากเจ้าสำราญ
ใช่นี่
ที่เด็กให้ก็ไปเถอะ
โอ้ยหล่อเลยที่หนึ่งนะนี่ฮะ
เอาอีกแล้ว
ชาเดชจริงๆยังไงยังไง2 กับ 3ไม่ยอมกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมโดดได้ง่ายอย่างนี้เนี่ย
โอ้โห
จันทบุรีแย่งชิงขึ้นไปแล้วโอ้ตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับจันทบุรีมองหาที่หนึ่งแล้วยังไงไอ้ชุดเหลืองยังไม่ยอมด้วยลิงลมระยองยังไม่ยอม
ไอ้ทำไม แหม ไอ้ทีมงานเจ้าสำราญมันยกเลยดิ
เอาแล้วเอากลับมาแล้วคุณพันหนึ่งพันกันลุกผัดกันรับโอ้โห
ยกมันเบรกด้วยเอ้า กลับคืนมาแล้วด้วย กลับคืนมาแล้วดูดิ
ใช่มาดูประเภทเด็กๆกันบ้างนี่แหละไปนั่นแหละรอบสุดท้อง รอบสุดท้าย
เอาแล้วรอบสุดท้ายแล้วสำหรับ50
เอากันแล้วครับ
cc
ไม่มีให้แก้ตัวกันแล้วเอฟชิตุนุพงศ์โดนง่ายด้วยโดนไทยเข้าไปไม่รู้และ15
มาแล้ว
ชาเดจิตจริงเข้าเส้นชัย
โอ้โหรถจะพังแล้วโอ้โห
โอ้โหบอกเข้าไปอีกโอเพนรถเด็กเป็นไง
บอกเข้าไปเลยแม่ เจ้าสำราญกูบอกเข้าไปเลย
โอ้โห โอ้โห
เอาละเอาเรื่องเอาเรื่องเด็กรุ่นนี้เอาเรื่องไม่เบากันเลยอ่ะ
เอาเรื่อง เป็นไงหัวหน้าเจอโอเพนรถเด็กเข้าไปเป็นไง หมดปอกเลย
อายุไม่เกิน9 ปี
ไม่เกิน9
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว